ไม่ทรงค่ะไม่ทรงปีๆน้องๆเฮาค่ะผู้ปันแห้งโค้งปล่อยเสียงแมปเรดิโอ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าเฮาค่ะกูก็ค่ะเอาเมื่อในเป็นวันที่สามเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะ เฮาค่ะมาถ่อมด้วยข่าวง้าโหในข่าวตีตั้งทำเมืองแกดว่าจังหนังไหนค่ะ สังฆาเจ้าแม่ตาตะกาห้ามกว่าทำเมืองแกดโกต้าเป็นโควิดแพ้ลามจูโควาเจ้าว่าจังหนังไหน ทำเมืองแกดอันมีในเอิ่งเมืองแกด เจเวงเมืองศาสตร์เมืองใต้ปอดออกโค้งตีอันคู่ว่าเจ้าปอสินทำวนจุ่มเขาอธิษฐานตื้อกำสินทำไว้อยู่นั่นสังฆาเจ้าเจออันลุ่มล่าเจ้าเลยปืนเผาห้ามไว้เทียงว่าอำปันภัยเข้าจำโกตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ล่ามแพ้เข้าจับเข้าจับคู่ว่าปอสินทำวนจุ่มว่าจังหนังไหน ปว่ามานับแต่เอาวันที่หนึ่งเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดมาต่อถึงวันที่สามเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดใน ทำเมืองแกดค่ะไลปิกหามตะกาศรัทธาเข้าจำมีข้าวตั้งสองเลือนปลายยาว เอาในกว่าก็เตปิกไว้เทียงต่อถึงตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ซัมป้อเย็นกว่าว่าจังไหนค่ะ เจ้าโคหยานาซีรีเจ้าหมันตาอ่อนโหเปางองงนมุกจุ่มลงสังขาจึงได้ปอดออกโค้งค่ะนอลานเนตีจุ่มขาโพดดอยฮอกว่าอองตีทำเมืองแก่แต่ไลลอกดาวไว้แต่เจเมอตั้งเป็นโควิด สิบเก้า แพปอกกำสาม นั่นยาวในออกเปิงลงมันแต่กอโกตั้งเป็นจับมาจอมก้นตั้งนอกเสียวแลกว่าจับใส่ก้นอันมาไป ทำเนาะก้นอันอยู่ไว้จอมทำไหนค่ะปยอก็โกป้ากว่าจอมโคลูกโคต้านเสียวและเข้ากว่าถึงตีในทำก็เปิดจังไหนแลจังไลหามไว้ว่าไหนค่ะออ ย่ามเหลียวตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ในล่ามแพในเมืองใต้กูวานกูเว้งโคก้นจับตั้งเป็น สามหมื่น ปลายยาวฝ่ายป้ายอยู่หลีเจเมืองใต้ปืนเผาหนังในเสตาก้นตนที่เตกอลาดว่าอำแลบกาก็เปว่าตนที่เว้งเหลียวก้อยอำไข่ย่อม หนึ่งหมื่น ยาวตั้งลาเซียวหมู่เจนำคำสี่ป้อเกียกเมเจอในกอมีก้นติดจับหนำขนอมมีก้นติดจับอยู่กูวันอันในฟังห้างจับตั้งเป็นเสอำกว่าโค้งยาเจ้าไหนก็มีตั้งน้ำว่าไหนค่ะ เมื่อวันที่ยี่สิบหกเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดเจ้าคูว่าวุนมีอันเข้าตื้อกำสินธรรมตีธรรมธรรมากัมพีราศาสนาจอมเฮิงแน่ใจเว้งเมืองย้องข้าวตั้งปีปลายอำออกทำนั่นก็ได้จับเจอแมงตาเป็นโควิด สิบเก้า เสลู่หล่อนเข้าสวนมหาคำกว่าตีห้องยาตับซึกเวงเกงตุง เจ้าโค้งอย่างน่าซีรีส์สืบลาแทงว่าย่ามเหลียวพ้องข้าวตั้งเปลี่ยนแพ้ล่ามในแต่กูก็ฟังอยู่ฟังกินอำไปกว่าตั้งไหลในลีเลอเซเปินป้ออำกว่าอำเป็นตื้นโหลไหลกว่าตั้งนอกป้อไหนจึงให้เฮ็ดจ้อมหนังเปิงฝ่ายป้ายอยู่หลีเขาตั้มว่างไว้ตาเตก้างยานเพโควิด สิบเก้า นั่นว่าจังไหนค่ะ เจ้าคู่ว่าวุ่นจุ่มในอธิษฐานข่าวทำที่เมืองแกดค่ะเนาะเตตื้อว่าเตตื้อกำเตตื้อกำสินถ้ำตาสามปีสามเดือนสามวันเพราะว่าเที่ยงเจ็ดถึงแปดเดือนในจึงก็เตเต็มยาวไลโหหนังใน ต่อถึงวันที่สองเดือนธันวาคมที่เก้าปีสองพันยี่สิบเอ็ดในก้นที่จับเจอแมงตาเป็นโควิด สิบเก้า ในจะเว้งตาคีเล็กมีสองเฮงสี่ปากหกสิบปลายในจะเว้งเก้งตุงมี หนึ่งเฮงแปดปากเก้าสิบปลายในค่ะออข้อมูลอันใดเลยปึงอิงมาที่ห้องการข่าวโพดอยฮอกค่ะ ออค่ะลูกดีในเสกำในเตออนพี่น้องค่ะมาถ่อมด้วยข่าวง้าวโหในในค่ะออ เฮาค่ะมาถ่อมด้วยข่าวง้าวโหในค่ะ ก้นลุ่มล่าเจ้าโกยินเล่ที่จับเจอแมงตาเป็นโควิด สิบเก้า หกก่อ เจ้าสั่งอ่อนโกยินเล่ทำจ้างโหโป้งลู่หลวนเข้าสวนมาหักค้ำลอยตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ฝ่ายป้ายอยู่หลีกดทัดปันตะกาตะเปอันอยู่จำลุ่มล่าเจ้าโกยินเล่ ทบหันว่ามีก้นที่จับเจอแมงตาเป็นโควิด สิบเก้า หกก่อว่าจังไหน ก้นหนุ่มปะโอเวงโหโป้งก่อหนึ่งลาติโพดอยหอกว่าฝ่ายอยู่ลีกดทัดปันเขาเมื่อวันที่หนึ่งเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดกำเหลียวค่ะออ โทษผานก้นมีเจอแมงโคก่อโมยาก็ยืนยันว่า ยืนยันว่าเขาจับตั้งเป็นก้อยกาว่าเขาอ่ำย่อมหับว่าเขาจับตั้งเป็น ต่อถึงตัวเลียวก็เขาอ่ำย่อมเก็บกักโตแลอ่ำย่อมยดยาโตว่าไหนอ้อ เจอเขายุ่มยำว่า เพราะว่าเขาเก็บกักโตตาข้าวตั้งสิบสี่วันในจึงมันเตหึงนาโหลจัดตั้งโหลแฮนซ้อมปันเจ้าโกยินเล่แลอ่ำย่อมเก็บกักโตในก้นหนุ่มปะโอลาเทียงหนังไหน ฝ่ายหนึ่งในวันสร้างเกี่ยวเผาขับโตเจ้าโกยินเล่นั่นซึกมานซึกปะโอแลก้นเมืองอ่อนกันจ้อมส่งไวสาตั้งนำตั้งหลายปะเยาก็อ่ำใส่พาต้มซบต้มปาก ใจหนุ่มก้นเมืองโหป้องก้อนหนึ่งลาเนติโพดอยฮอกว่า เป็นก้นตั้งวานอออ่อนกันจ้อมส่งเฮาคาอยู่ในเว้งป้อเป็นสังมาคึดด้านกูเมียวเฮายังไม่ใจอ่ำจ้อมอ่ำฮัดออกเฮิรนนั่นขนาดเนาะอ่ำฮัดออกเฮิรน อันเขาอยู่ที่วานกว่ามาหยาบนั่นเขาอ่ำโกสัง เพราะว่ายุ่มยำเลอแห้งก็อ่ำมีตั้งวนสังเยาไม่ใจเขาหนาคะ อันเขาไลฟ์ที่ Facebook นั่นไล่หันอยู่คาลู่นั่นกำน้ำอ่ำตื้ออ่ำใส่พาต้มซบต้มปากว่าจังไหน ว่ายกว่าส่งเผาคาบโตเจ้าโกยินเล่ปอขึ้นเฮิรนไผ่มันนั่นให้กว่ารายงานโตตีก้นหลงตีวานเอิงปอกย่อมไผ่มันเสเก็บกักโตคอลาตินไว้ห้างไผ่ห้างมั่นในอยู่ดีจุ้มปะโอ พี เอ็น โอ เปิ้นผ่าไว้หนังไหนไหนออ ก้นอันส่งคาบโตเจ้าโกยินเล่นั่นเลอเสก้นตีวานโหตื้อเว้งโหโป้งยาว ตะกะอันลุกมาตีเมืองปอนตนตีเจ้าในกอมีไหนคะ ก้นตนตีข้างป้องว่าก้นอันติดจับตั้งเป็นโควิดแต่ป้อคู่ตัวขึ้นตั้นแลเลยยดยาลีก็เตหาย ป้ออ่ำหายก็ตายก้วยกาวาก้นเมืองอันอ่ำจับตั้งเป็นแลอันอ่ำออกเฮิรนซ้ำเตย่าลองตุ้มเตยย้อนมันเตอ่ำจังออกเฮิรนกว่าไลเตอ่ำจังออกหากินเล่งต้องไหลเสปอก ป้ากันอึบป้ากันหยาบตั้งเมืองออพองโควิดแพ้ในแต่กูก็โหลปันตั้งโคมืออยู่ออว่าจังไหน เจ้าโกยินเล่ในไลลู่หล่อนเมื่อวันที่หนึ่งเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดย่ำกลางวัน สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้ามินิ ตากาแลก้นวานอันยุ่มย้ำนับถือมั่นเจ้าว่ามั่นเจ้าขึ้นเตลูกตื่นคืนมาแล มั่นเจ้า ว่าจังไหนคะเนาะเตเลยว่าตะกาแลก้นวานอันยุ่มย้ำนับถือมั่นเจ้าว่ามั่นเจ้าขึ้นเตลูกตื่นคืนมาขึ้นไหนเสอ่ำย่อมปันเจ้านาตีเขาเผาว่านั่นกำเหลียว ถึงมาวันที่สองเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดยามวายวันจังจางเผาขับโตไหนคะอ๋อ อ๋อค่ะข้อมูลในก็เลยปึงอิงเอามาที่ห้องการข่าวผู้ดอยฮอกออกไว้ว่าในอ้อ ลูกดีในเสกำในเตอ่อนปีนอค่ะมาถ่อมด้วยข่าวงาโหนในอีกนึงค่ะเนาะ อ๋อค่ะอ่าก้นโจรไหนค่ะว่าในก้นเข้าโจรเย่เงินกับป้อจ้าตีจอกเมไหนอ๋อก้นก้อนนึงยิบกองปอดเขาเย่เงินกับป้อจ้าในเว้งจอกเมโจรเอาเงินกว่าว่าจังไหนค่ะ เมื่อในกำเหลียวค่ะเนาะวันที่สามเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดยามไว้วันหมอกสองโมงครึ่ง มีก้นให้ก้อนนึงยิบกองปอดเสียวและเขาโจรในเย่เงินกับป้อจ้าในเว้งเกียกแม่จึงได้ปอดห้องตั้นโจรเอากว่าเงินกาหือแด่ไปฮู้ว่าไหนผู้ต้องหนึ่งในตรงว่องก้นก้อนหนึ่งที่เกี่ยวเมลาที่พูดแต่หอกว่า ป่านในเขาอำเปิดตั้งนาเหมือนมือกูปอก เขาเปิดปันก้นเขาตั้งหลังก้อยเฮ็ดหือแลถูกโจรอันว่านั่นอำไลฮู้ลองตั้งมันลีลีค่ะ โจรแต่เขาโจรแต่ค่ะอ๋อ อันว่าป้าเงินกว่ากาหืออันว่านั่นแต่ก็อำไลฮู้ค่ะว่าไหน ก้นให้อันเข้าโจรในเย่เงินกับป้อจ้าที่เว้งเกียกเม เมื่อในมาก็เหลียวมันก้อยขี่ก้ามากทูสีขาวมาว่าจังหนังไหน ผู้ต้องหนึ่งในตรงวงก้นตีเกี่ยวเมลาในแทงว่าย่ำเหลียวในการเมืองก่อสู้ตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ก่อแพร่ล่ามเส ก้นในหากินเล่งต้องอย่าผืดกันการมึกไม้การเลื่องเลื่องเจ้าในกอนำมาขยาวตีเกี่ยงเมในก้นจื้อตังจุ่มขึ้นมาเสใส่จื้อจุ่มยิบกองกลางจุ่มนั้นจุ่มในเสียวแลเหลหาเก็บย้อนเงินเจ้าในก็มีมาตั้งนำยาวตีเกี่ยงเมในย้อนปักเปิงหมายมีอำสุมงำไหลออว่าไหนคะอ๋อ อิงเนอลองการโจรที่เย่เงินกับป้อจ้าในเสยามเหลียวอยู่ที่เย่ปลิกแลซึกมานตึกกดท่านแลแจถามภูมิปุนพรเขาไว้อยู่ ว่าไหนอ้อข้อมูลอันนี้ก็เลยปึงอิงเอามาที่ห้องการข่าวผู้ดอยฮอกออกไว้ในค่ะ อ๋อค่ะยินโจมปีๆน้องๆเฮาค่ะเนาะกูก็กูกวนที่อันฮับถอมปันเอ็นปันแห้งในคณะอยู่เศร้าไว้ที่ไหลตั้งไหลเซมว่าค่ะแค่นต่อคัดใจลุ่มลาด้วยถึงป้ายอยู่ลีกันค่ะเนาะให้รอดเพศเสกำในค่ะนะเหมือนจังหนังตั้งเป็นโควิด สิบเก้า เมื่อเหลียวในมันแพร่ล่ามแห้งนะค่ะหนังหือเฮาคาซัมปอเตลอดเพนั่นเนี่ยก็ ที่นึงในเฮาคาโลคัดใจลุ่มลาด้วยถึงป้ายอยู่ลีโตเจ้าเก่าค่ะเนาะ หนึ่งค่ะกินปันอาหาราตั้งกินให้อันอันมีพรหลีอันเป็นเอ็นเป็นแห้ง สองลือเฮือปันให้เป้งป้อค่ะ ลือเฮือปันให้เป้งป้ออันว่าในกอเหมือนจังหนังว่านอนปันหมอกแปด เก้าโมงได้ก็นอนยาวหกโมงเจ็ดโมงก็ตื่นให้ในนั้นขนาดเนาะอำใจว่าลือเฮือเป้งป้อกลางคืนก็นอนกลางวันก็นอนให้นั่นแต่อำใจก็ค่ะนะป้อนอนน่ะป่นตีก็มลีหนังเก่าในข้าวเนาะอ๋ออันในเหยาก็เทียงคอนึงก็เพราะว่าอำลองใหญ่อำใจลองใหญ่นะในเฮาค่ะก็อย่าไปกว่านอกเฮิรนอย่าไปกว่าตั้งนอกอย่าไปกว่าในแก่ก้นน้ำในหลีเหลือเสเปิ้นค่ะก็เปิ้ว่าตั้งเป็นในมันหลีโกจึงหือในเพราะว่าเฮาคาติดจับย่อมจ้าเพราะว่าแห้งกำโตเฮาคาอำลีอำแห้งเฮาอำต่อสู้มันไลเนี่ยจึง มันจางเป็นแห้งค่ะอ๋อเพราะว่ามาก็ตั้งเป็นโควิด สิบเก้า อันแพอยู่ที่ในเมืองใต้เมืองโฮมตุ่มเฮาเมื่อเหลียวในมันเป็นสายเจอพันธุ์อินเดียสายเจอพันธุ์เดลต้าอันว่านั่นค่ะเป็นไว้จับไว้ปยอก็ปอแห้งกำโตเฮาอำลีเนาะเฮาต่อสู้ตั้งมันไลเนี่ยก็ลาซื่อๆก็ตายไว้ค่ะมันหลีโกจังไหนคะอ๋อค่ะย้อนให้พี่น้องค่ะอยู่เลยกินหวานแลลอดเพกันกูก็กูก้นเสกำค่ะอ๋อ